นะ โอเค อันนี้เราไปหาหอยตาวัวมานะฮะ วันนี้น้ำทะเลมันลดเนาะ เนี่ย ก็จะใช้เหล็กงัดเอาฝามันออก ฝาตัวนี้มันจะปิดแน่นหน่อย นี่ งัดออกมา แล้วก็เอาค้างน้ำเย็นไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาขี้ออกนะ เนี่ย เอาขี้เข้าออกเนาะ ก็เอาออกหมดเลย นี่นะ ออกแล้วก็ตามัน ตรงนี้มันจะมีตามัน ปากมันแหละครับ หน่อยหนึ่ง แกะออกนะฮะ แกะตรงนี้ออกซะ เนี่ย ออก เนี่ย แล้วก็แช่น้ำเย็นไว้ ล้าง ล้างแล้วเดี๋ยวค่อยกินอีกทีนึงนะ เนี่ย นี่แช่น้ำเย็นไว้เนาะ แกะปากมันออกแล้ว ล้างสะอาด แล้วค่อยไปกิน มันจะกินง่ายครับ จะไม่มีทรายเนาะ อันนี้ก็ไปหามานะ วันนี้ไปหามา ได้มาเยอะเลยครับ ตัวใหญ่ๆ เลยเนี่ย นะครับ เนี่ย ไซส์บิ๊กๆ เลยฮะ โป่ง โอเคครับ มาครับ เสียงดังหน่อยนะครับ นะครับ นี่หอยตาวัวนะครับ หอยตาวัว เนี่ย เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเนาะ แบ่งปันวิธีการแกะนะครับ ว่าทำยังไงเนาะ นี่ อันนี้อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็มีไม้เขียงนะครับ ก็หาอะไรแข็งๆ ก็ได้ เอาไว้ทุบนะ ไม่ใช่ทุบให้แตกนะฮะ เนี่ย บางทีแหละเราแงะ ใช้เหล็กแงะธรรมดาเนี่ย เปิดฝามันเนี่ย มันเปิดไม่ออกนะ เนี่ย บางตัวเปิดไม่ออกเลย เนี่ย ยากเนาะ อันนี้ก็จะมาแนะนำนะฮะ ทุบเบาๆ นะฮะ เราดูขอบฝามันเนาะ มันถึงตรงนี้ประมาณนี้นะฮะ ขอบฝามัน ขอบฝาข้างในเนี่ย มันถึงประมาณนี้ ให้เราใช้ของแข็งเนาะ ทุบเบาๆ ฟังเสียงมันจะได้ยินนะ อ่ะ เห็นไหม หลุดเลย เนี่ย หลุดเลย แล้วก็จิ้มออกมาง่ายๆ เลยครับ เนี่ย ออกมาง่ายๆ เลยครับ เนี่ย ไม่เชื่อลองดูนะ เนี่ย ตัวเนี้ยงัดยากฮะ เนี่ย เนี่ย ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บ นะ ออกมาได้เลยครับ ง่ายๆ ครับ ลองดูนะครับ วิธีนี้ หรือจะวิธีนี้ก็ได้นะครับ เอามาแล้วก็คว่ำเคาะเลย นี่ ก็ออกเหมือนกันครับ แบบนี้ก็ง่ายครับ ก็เคาะเขย่าเนาะ ให้มันออก นะฮะ ง่ายๆ กีแกะหอย เนี่ย หอยตาวัว นี่ออกมาละ เรากินอย่างนี้เลย ทรายทั้งนั้นนะ ทรายมันจะมีทรายติดเนี่ย ต้องล้างก่อน เดี๋ยวเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะ ไปผัดไปอะไร แล้วแต่ชอบ หรือจะล้างเสร็จแล้วปุ๊บก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มเลยก็ได้ฮะ ก็อร่อยครับ นะ โอเคครับ